ก็จะประมาณนี้
海だ。海ちゃんは。ゴミ捨ててない？あれ、イノシシの子供なの？ほんまや。本当だ。マーク見えてないやん。うわ、怖っ。
ผีเสื้อบินลูกผีเสื้อ
うわ、蝶々だ。
อืม
なんだこれ。あった。もうちょっとかわいい。え、これってさ、え、綺麗な色やな。お、黄色いシャボン玉あった。銃だ。シャボン玉銃だ。
เด็กๆหิวนะคะ กินข้าวเหนียวกับปีกไก่ย่างนะคะ
エイチディービーって怖いよな。
แม่เอทำมาจากโอซาก้าเนาะ
人間を本気な。
はい。ううん、何？
อ่าโอเคมามาโม ตอนนี้กินอะไรรองท้องเดี๋ยวไปอาบน้ำมีออนเซ็นนะคะ
ยากิโทฟี食べてます。ไอ้หน้าไก่ย่าง食べてる。
อืม
なんて言えばいい？
ไอ้น่ากินไก่ย่าง
ไอน่ากินไก่ย่างここに置いてくるよ。ここに置いてくるよ。
บรรยากาศยามเย็นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เอพาเดินชมนะ มีที่พักเป็นหลังด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดโกลเด้นวีคนะคะ แต่ว่าคนก็ไม่เยอะค่ะ ป้าป่าไปใส่น้ำตรงนี้นะคะก็เป็นที่ล้างภาชนะนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ค่อนข้างจะบริการดีนะคะ ที่อื่นไม่มีน้ำยาล้างจานไม่มีอะไร ให้นะคะ ที่นี่มีบริการค่ะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นแบบ ญี่ปุ่นนะคะ วาชิกินะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็สะอาดใช้ได้นะคะ แต่บ้านเราก็เอาแบบว่าชักโครกมาเองค่ะ บริเวณนี้เป็นจุดแคมปิ้งนะคะ แม่เอ๊กำลังจะเดินไปออนเซ็นค่ะ ก็เจ้าของเป็นคนเดียวกันค่ะ
これできない。
เด็กๆอยากเล่นเครื่องเล่นอันนี้นะ
できない。できない。
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระเช้าข้ามแม่น้ำเหรอ แม่เอ๊เรียกไม่ถูก
ロープウェイかな？違うか。
เนี่ยค่ะ
何やろ。
ตอนนี้เขาไม่ให้เล่นมั้งลูก เขาปิดไว้มันอันตรายค่ะ
これ危ないんだ。あ、ごめん。
เนี่ย เพราะว่ามันจะมีสลิง สลิงไปฝั่งตรงข้ามเลยนะ
シャリンシャリン、シャリンシャリン。
นั่งกระเช้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไอ้น่าจังดูคนตกปลาลูก
うわー、すげー。
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนกลางวันเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำค่ะ
おい
ปลาลูกปลา เนี่ยค่ะดูเส้นทางนะคะ อันนี้คือทางดีแล้วนะ ระหว่างทางนะคะก็ ผ่านเขาผ่านอุโมงค์นะคะ แบบว่าแคบแล้วก็ชันมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่ชำนาญในการขับรถเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะ
どこや
ไป
温泉。
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม Golden Week ค่ะ แม่เอ๊ก็เลยพาเด็กๆเที่ยวยาวเลยนะคะ ที่ยามานาชิ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ พาเด็กๆไป ชื่นชมธรรมชาติแล้วก็เรียนรู้ธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็มาอยู่แถบคันไซ ก็คือวากายามะนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่บ้านแม่เอมาบ่อยมากๆเลยค่ะ แม่เอจะเปลี่ยนช่องเป็นแม่เอวากายามะดีไหมเอ่ย คือชอบพามาเที่ยวแถบนี้เพราะว่าป่าไม้อุดมสมบูรณ์ที่สำคัญนะคะ ในช่วงวันหยุดนะ รถไม่ติดค่ะสายนี้นะ แต่ถ้าเป็นแถบเกียวโต แถวนั้นนะคะ สามีแม่เอบอกว่ารถติดแน่นอนค่ะ ก็เลยเลี่ยงมาทางป่าทางเขาฝั่งนี้ค่ะ นู่นค่ะหลังคาดำๆอยู่ข้างหน้านั่นก็คือออนเซ็นนะคะ น้ำแร่น้ำ ร้อน น้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เปิดมานะคะ ว้าว นี่ค่ะ ออนเซ็นก็จะประมาณนี้นะ มีข้างนอกด้วยนะ
松ぼっくり燃えやすいから。
พี่ไอน่าเก็บดอกสนนะคะ ไปทำเป็นเชื้อไฟ
こっち開いてる。
ให้ป๊าป๊ารู้งานนะไอ้น่าจัง
ん？ママ、今からバトコ
อืม
だけ。
อืม เมื่อกี้น้องมานาหกล้มได้แผลนะคะ นี่นะ แผลถลอก พลาสเตอร์จะเยียวยาทุกอย่าง ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ここは？
大丈夫。はい、オーケーです。
ん？
ไหนดูซิอาริกาโตวะอาริกาโต
これ。
ไหนเมื่อกี้หนูหกล้มไงลูก พี่ไอน่าไม่ยอมถอดหน้ากาก เด็กบ้านนี้ใส่หน้ากากจนติดเมื่อกี้น้องมานะแม่ถอดออกให้ไอน่าจังทำอะไรลูก
見て。
ระวังอย่าเล่นไฟค่ะ เดี๋ยวไฟไหม้
ファイヤーダンス、ファイヤーダンス、ファイヤーダンスするつもり？
ファイヤーダンスの達人だということ。
ファイヤー、親子でファイヤーダンスしてる子。子供がなんかな、火つけた、片方、なんか、両方に火ついてるやつな、ブンブン回してた。な、あれが面白かった。小さく小さく。
เด็กๆนะคะนั่งเล่นเกมอยู่ในเต็นท์ ตอนนี้ก็อากาศข้างนอกค่อนข้างจะเย็นนะคะ แต่ก็โอเคกว่าเดือนที่แล้วนะคะมากุงโอไฮโอ น้องมานะตื่นเช้าได้ยินเสียงนกร้องนะคะ เมื่อคืนนี้ ไม่ต้องใส่ครับลูก ไม่มีใครลูก มีแค่นกแล้วก็แม่ น้องมานะจะใส่แมสตอนเช้า อยู่ในป่าไม่ต้องใส่ลูก ไม่เป็นไร
川ちゃん冷たい。
มันหนาวนะลูก เดี๋ยวให้กลางวันก่อนครับ มันนะอยากเล่นน้ำแล้ว มาแคมป์รอบนี้นะคะ ไม่มีไฟฟ้าบริการนะคะ เราเลยเอาแผงโซลาร์เซลล์มาเองค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีแบตเตอรี่เหลือแล้วนะ กำลังชาร์จไฟค่ะ พี่ไอน่าจะก่อไฟทำอาหารเช้านะคะ จะทำได้ไหมไอน่า
木並べてる。
อืม อ่ะ เรียงฟืนนะ แม่จะได้กินมันเผายามเช้าไหมเนี่ยร้อยนะจุดไฟ โอ้พี่ไอน่าเก่งอ่ะ พี่ไอน่าก่อไฟได้แล้วนะคะ เก่งมากลูก ดูมานะ เนี่ย
もうちょっと、もうちょっと、もうちょっと。
เผาแบบนี้เลย
いいじゃん。
แม่ลืมเอาฟอยล์มา
じゃあよ、これ。
อืม อ่ะ ไอน่าพิซซ่าเดคิตะ
ピザ、ピザ、ピザピだ、ザピ。
โออิชิเดสกะ
うん。
พี่ไอน่าอยากกินแล้วมองบรรยากาศขุนเขานะคะ นั่งมองภูเขา โอ้ยโรแมนติก โออิชิเดสกะ
おいしい。
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ温泉行こう。
ค่ะ อาหารว่างนะคะ แอปเปิลค่ะ
アッポ
แอปเปิล
クイパイナポアポペ。リンゴ切る。
วันนี้ สิบเก้า องศาค่ะ
リンゴ切る。
วู้
わお。
น่าอร่อย
うまそう。おい、なあ、อร่อยค่ะ。
น่าอร่อยค่ะ อร่อยไหมไอ้หน้า
おいしい。
อร่อยค่ะ
อร่อยか。
ดูมานะ
そうめん食べてる。お箸使って。
アイナちゃんのこんなコップは？
おやすみ。
อะไรลูก นานี้
ママきれい。
ขอบคุณครับ
ここがママきれい。
ขอบคุณครับ
ママがきれい。あの、
มาคุงคาวาอ
僕
ิ
がかわいい。
วันนี้อากาศหนาวนะ เลยต้อง
ママ
ใช้
きれい。
อะไร ที่นอนไฟฟ้าค่ะ ต่อกับแบตเตอรี่นะ
あちらだって。
โอยาซึม
わちゃ。
ิ